สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับวันนี้มันจะพาพี่พี่เพื่อนน้องน้องท่านมาดูเหรียญสิบบาทที่ีราคาสูงอีกปีพศหนึ่งนะครับท่านผมได้มานานแล้วนะครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับขอให้พี่พี่เพื่อนน้องท่านติดตามดูไปเรื่อยๆเลยนะครับสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมแพรเต๋นานาม คนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอลดุลยเดชในรัชก,กาลที่เก้าของเราเนี่ยแหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเดนนี้นะครับท่านได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามประการนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวคือเหรียญน,นี้ยังไม่ไทำกันลังนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเน้นแบบสองสีตัวติดนะครับท่านจิวเปอรอนี่ก็อยู่ด้านนอกแต่นในกระสีทองรองล้ว,ลวนนะครับเนี่สวยงามประการนะครับดูี่ มันมีอะไรบุบระยบียอะไรมากมายเลยนะครับท่านถ้าใครมีอยู่นะครับนี่ระวังตัวให้ดีนะครับนักสะสมจะเข้าไปหาท่านแน่นอนครับลองดูนะครับว่าแต่เชื่อไม่เชื่ออันนี้ผมไม่รู้ครับแต่สหรับผมเคยเจอมาแล้วครับพอเขาผมประกาศออกไปว่าผมมีนั่นแหละครับเขาติดต่อมายับเลยแล้วก็มาหาผมถึงมาห้องเลยก็มีครับครับนี่ครับมาดูขอบเฟืองครับเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างครับนี่เหลียกขอบเฟืองครับโอ้โหก็โอเคอยู่นะครับนี่สวยงามจริงครับนี่เดี๋ยวนี้ครับอืมสุดยอดจริงเลยครับเนี่ยสุดยอดครับ มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับท่านนี่ครับมาดูด้านหลังเลยนะครับด้านหลังนะครับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวที่กันอยู่ตัวนี้สีห่างออกมาทีหนึ่งทับขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านกค้ชท้องฝันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับท่านโอ้โหครับเป็นเหรียญที่ติดดูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากทีสุด้วยนะรับเนี่ยอันดับที่เท่าไรเอยเดี๋ยวผมดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับท่านอันดับที่แปดครับท่านอันดับที่แปดนะครับเนี่ย สำหรับปี2544นี้นะครับเนี่ยสุดยอดเลยครับท่าต,ตน้ตตนตัวกลางคือวัดตานีลุนลาบลาลามตามลุม่าอินนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ล่างสุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไริีินครับสำหรับปีพศ2544นี้นะครับท่านจำกล้างกล้อง,องเรียนอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับรยอยู่ที่2ล้าน60,000เหรียญน,นะครับ 2, 60, 000, รท่าน2ล้าน60,000เหรียญเท่านั้นเองนะครับท่านแม่ดับยูซีนั้นก้อยอยู่ที่เดียวละ200อี สองร้อยที่ไหนครับไม่ใช่ครับห้าร้อยบาทครับท่านพูดผิดเฉยเลยห้าร้อยบาทนะครับท่านเห็นเลขห้าเป็นเลขสองเฉยเลยครับผมเนี่ยห้าร้อยบาทนะครับสําหรับเดี๋ยวนี้ครับสุนันทผ่านกระช้าตูที่เดินละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเลยนะครับสุดท้ายแล้วโอหกให้พี่พีน่งเกิดน้องๆคัท่านโชคดีมีคนจุกทุกเท่าเลยนะครับท่านจบลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ